ด้วยศักยภาพของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางทางเศรษฐกิจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นเมืองใหญ่รองจากกรุงเทพมหานคร อีกทั้งเป็นชุมทางของการเดินทางและการขนส่งไปยังจังหวัดอื่นๆในภูมิภาค รวมทั้งเชื่อมโยงไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง เช่น สปป.ลาว เวียดนาม และจีน แต่ปัจจุบันเส้นทางหลักไปยังจังหวัดนครราชสีมา และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางถนน จะมีเพียงทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองเท่านั้น ซึ่งปัจจุบันมีปริมาณการจราจรหนาแน่นตลอดเส้นทาง ส่วนการเดินทางโดยรถไฟ ปัจจุบันจะเป็นรถไฟรางเดี่ยว ทั้งขนส่งผู้โดยสารและขนส่งสินค้า ซึ่งมีความล่าช้า ใช้เวลานาน และไม่ตรงเวลา แต่จากยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศของรัฐบาล ด้วยระบบการคมนาคมใหม่ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ซึ่งครอบคลุมทั้งถนนและระบบรางใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เช่น โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษ สายบางปะอิน สระบุรี นครราชสีมา เพื่อเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในการเดินทางสู่ภาคอีสาน ดังนั้น กรมทางหลวงจึงบรรจุโครงการดังกล่าวไว้ในแผนการลงทุนนี้ด้วย เพื่อเร่งรัดการก่อสร้างให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด
ตอนนี้ในสถานะปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เราได้ออกเขาเรียกว่าพรดเวนคืนที่ดิน ซึ่งประกาศในราชกิจจาแล้วก็คือมีผลที่ว่า ตอนนี้เรารองบประมาณในการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน ซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมไปหมดแล้วในเรื่องของการเตรียมการเข้าไปจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน การไปเจรจากับราษฎรในพื้นที่ แล้วก็แนวทางที่เราจะจัดเนี่ยก็ชัดเจนหมดแล้ว ก็รอแต่ว่าพองบสองล้านล้านเนี่ยผ่านสภา เราก็จะเริ่มอาจจะเริ่มมีการจ่ายเงินค่ากรรมสิทธิ์ที่ดิน ขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องความพร้อมในเรื่องของแบบการก่อสร้าง เราก็ได้บรรจุงบประมาณค่าก่อสร้างไว้ในงบสองล้านล้านด้วย ก็เช่นเดียวกันหลังจากงบประมาณผ่านสภาเนี่ย เราก็คงจะมีการแบ่งตอนการก่อสร้าง แล้วก็มีการประกวดราคา
โครงการเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงด้วยทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางปะอิน สระบุรี นครราชสีมา จะทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นมากมายที่นี่ โคราชจะมีการขยายตัวและเจริญเติบโตมากขึ้น เป็นประตูสู่อีสานใต้ที่สามารถเชื่อมต่อไปยังจังหวัดต่างๆ ในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าปัจจุบัน
โดยกายภาพของพื้นที่หรือโดยเมืองเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย นครราชสีมาก็เป็นเมืองหลักอยู่แล้ว โดยเฉพาะในโครงข่ายของ ทางหลวง ก็เป็นถือว่าโคราชเนี่ยเป็นโครงข่ายเป็นเป็นจุดศูนย์กลางหลัก ที่จะต่อเชื่อมไปทางอีสานทั้งหมดไม่ว่า จะเป็นอีสานเหนืออีสานตะวันออกและอีสานใต้ ก็จะไปที่ที่เริ่มต้นที่โคราชเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงเน้นมอเตอร์เวย์ที่จะเพื่อเชื่อมจากกรุงเทพไปโคราชก่อน แล้วต่อจากนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ย หลังจากไอ้แผนพัฒนาสองล้านล้านเสร็จเนี่ย โครงการมอเตอร์เวย์ก็จะต้องไปดูอีกทีหนึ่งที่จะต่อออกไป มันก็คงจะต้องดูในเรื่องของรถไฟความเร็วสูง ที่รัฐบาลกำลังจะทำอยู่มันจะได้เชื่อมต่อกัน
โดยจุดเริ่มต้นของเส้นทางจะอยู่ที่ทางแยกต่างระดับที่อำเภอบางปะอิน ผ่านอำเภอวังน้อย อำเภออุทัย จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นเข้าสู่จังหวัดสระบุรีที่อำเภอหนองแค อำเภอเมือง อำเภอแก่งคอย และอำเภอมวกเหล็ก โดยจะไปสิ้นสุดแนวเส้นทางตอนหนึ่งและเชื่อมต่อกับตอนสองที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเมื่อแล้วเสร็จเส้นทางหลวงดังกล่าวจะเป็นทางเลือกใหม่ในการเดินทางสู่ภาคอีสานได้สะดวกและคล่องตัวมากขึ้น รองรับการจราจรที่จะเพิ่มมากขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาการจราจรของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งและสองให้คล่องตัวมากขึ้น
ก็อย่างยกตัวอย่างเราจากนครราชสีมาไปที่ท่าเรือคลองเตย นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่รถไม่เยอะๆเนี่ยไม่เยอะเนี่ยเราเพียงใช้เพียงสามชั่วโมงแล้วก็ถึงเป้าหมายแล้ว ปัจจุบันนี้เราต้องใช้เวลาถึงหกชั่วโมง ซึ่งเป็นความหนาแน่นของการจราจรของประชากรรถเนี่ยหรือสามารถไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนอะไรได้ เนื่องจากว่าเราส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ยังใช้แล้วก็เส้นทางจากสามศูนย์สี่ที่จะไปท่าเรือ ไป ตัวแหลมฉบัง ในเรื่องของการส่งออกนะครับท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง ตัวนี้มีปัญหามากนะครับเส้นสามศูนย์สี่โดยเฉพาะเราติดในเรื่องของบนเขาเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้เวลาเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าเกิดอุบัติเหตุใช้เวลาเป็นวันไม่สามารถเดินทางได้
ปราโมทโกงทอง ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุกในอำเภอโชคชัย จากธุรกิจบรรทุกขนส่งสินค้า ซึ่งจะต้องวิ่งจากอำเภอโชคชัยไปยังท่าเรือแหลมฉบัง โดยใช้เส้นทาง สามศูนย์สี่ โดยจะต้องวิ่งขึ้นเขาผ่านอำเภอกบินทร์บุรี ปักธงชัย ซึ่งบางช่วงเป็นทางโค้ง และต้องวิ่งขึ้นเขา ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง อีกทั้งทำให้มีต้นทุนด้านเชื้อเพลิงสูงขึ้นด้วย ดังนั้น โครงการมอเตอร์เวย์สายใหม่ การปรับปรุงเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างภูมิภาค และการขยายช่องทางจราจรเพิ่มมากขึ้น จะทำให้เขาลดต้นทุนทางด้านเชื้อเพลิงในการขนส่งได้มาก หากถนนมีความคล่องตัวในการวิ่งรถมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจมากขึ้น
สำหรับด้านการขนส่งเนี่ย ผมมองว่าหลายเรื่องที่มันมันมันสะดวกขึ้นมันลดต้นทุนได้มันมีโอกาสที่เพิ่มขึ้นสำหรับผมเองเนี่ย สำหรับบริษัทเองเนี่ยเราก็มีโครงการพวกทำพวกคลังสินค้าศูนย์กระจายสินค้า ที่จะรองรับพวกนี้ ศูนย์กระจายสินค้าที่จะมา ระหว่างโรงงานที่ผลิตแล้วเอามาจัดเก็บ หรือระหว่างจากที่อื่นที่ขนย้ายจากนั่นมาแล้วมาเพื่อเราระบายแล้วก็มีมีโครงการที่ต่อเนื่องทำพวกนี้อยู่
เราถามเขาจากยุทธศาสตร์ของรัฐบาลที่จะเปลี่ยนจากการใช้ถนนมาสู่ระบบรางมากขึ้นซึ่งอาจกระทบต่อธุรกิจรถบรรทุกขนส่งของเขาในอนาคตได้เขาบอกกับเราว่าเมื่อวันนั้นมาถึงระบบรางคู่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นรูปแบบการขนส่งสินค้าทางถนนก็จะเปลี่ยนไปเขาก็พร้อมที่จะปรับโครงสร้างธุรกิจรถบรรทุกของเขาเช่นกันโดยอาจเปลี่ยนไปรับส่งสินค้าที่ศูนย์กระจายสินค้าที่จะเกิดขึ้นที่โคราชแทนนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพิ่มเครือข่ายทางธุรกิจ พัฒนาธุรกิจและหาช่องทางใหม่ๆมากขึ้นโดยอาศัยระบบคมนาคมใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ผมถึงบอกว่าโอ้โหถ้า อย่างรถไฟ รางคู่ที่มาเนี่ยสำหรับขนส่งสินค้าหรืออะไรก็มีรางสำหรับขนส่งสินค้าเลย แล้วก็จะไปแหลมฉบังแล้วก็จะมีศูนย์กระจายแล้ว รถพวกที่มีอยู่เขาก็ไปรับจากศูนย์กระจายเอาตู้มาบรรจุตามโรงงานต่างๆแล้วไปขึ้นตู้ไปอะไรเขาก็มีงานทำมีอะไรไปขนวัตถุดิบก็ปรับตัวรถที่มีอยู่เนี่ยก็สามารถไปขนวัตถุดิบไปขน เปลี่ยนไปหมวดอื่นไปรับช่วงจาก จากศูนย์กระจายไปไปขนของจากโรงงาน มาอะไรพวกนี้เป็นต้นมันก็เปลี่ยนได้ ไม่จำเป็นต้องวิ่งไกลๆแล้วคนก็ พอวิ่งไกลๆแล้ว คนเวลาเดินทางเวลาทำงานเกินเกินโหลดเกินไปมันก็เกิดอุบัติเหตุ
การขนส่งข้าวจากโรงสีที่สูงเนินไปยังท่าเรือแหลมฉบังของหัสดินโดยให้รถบรรทุกขนตู้คอนเทนเนอร์เปล่ามาจากกรุงเทพมาขึ้นของที่โกดังจากนั้นวิ่งรถเข้ากรุงเทพไปยังศูนย์กระจายสินค้าที่ล่มเกล้าเพื่อเปลี่ยนถ่ายลงรถไฟส่งต่อไปยังท่าเรือแหลมฉบัง แต่การเป็นรถไฟรางเดี่ยวที่วิ่งขนส่งสินค้าด้วยความเร็ว สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกทั้งต้องรอสับหลีกหรือหากมีผู้โดยสารรถไฟระบบรางเดี่ยวก็จะให้โอกาสในการขนส่งผู้โดยสารก่อน ระบบโลจิสติกส์ที่ไม่สะดวกขาดการเชื่อมต่อทำให้เสียเวลาไม่สะดวกมีต้นทุนในการขนส่งสูง
รถไฟปัจจุบันเนี่ยนะครับที่รถไฟเนี่ยเป็นรถไฟรางเดี่ยว นั้นการขนคนและสินค้าเนี่ยเขาต้องให้ความสำคัญกับการขนคนเป็นหลักซะก่อนเมื่อรถไฟวิ่งมาเนี่ยนะครับ มีรถขนส่ง ผู้โดยสารเนี่ยนะครับจะต้องให้รถรถไฟขนส่งผู้โดยสารเนี่ยไปซะก่อนซึ่งบางครั้งเนี่ย ทำให้ กำหนดการในการขนส่งไปถึงปลายทางเนี่ยมันไม่ค่อยมีมีความแน่นอนถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่ลดต้นทุนในการขนส่งสินค้าเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงอะไรอย่างอย่างเช่นผมเป็นผู้ประกอบการโรงสีข้าว ถ้าเราสามารถที่จะลด สมมติว่าผมขายสินค้าให้กับ ลูกค้าเราเนี่ยราคาหนึ่งนะครับนั่นหมายถึงราคาเนี้ยมันบวกต้นทุนของวัตถุดิบก็คือข้าวเปลือก พลังงานในการสีค่าจัดการนะครับค่าขนส่งไปยังคอนเทนเนอร์ไปยังแหลมฉบังนะครับหรือลาดกระบังเนี่ย ถ้าเราสามารถประหยัดค่าขนส่งลงมาได้นั่นหมายความว่าอะไรครับการทอนมาให้เป็นข้าวเปลือกราคาของข้าวเปลือกก็จะสูงขึ้นพี่น้องเกษตรกรก็จะสามารถที่จะได้รับราคา ของค่าขนค่าเปลือกของข้าวเปลือกเนี่ยนะครับราคาสูงขึ้นด้วยครับ
แต่หากระบบรางคู่เกิดขึ้นในอนาคต รถไฟจะไม่ต้องรอสับหลีก วิ่งทำความเร็วได้ มีกำหนดเวลาชัดเจน อีกทั้งหากมีศูนย์กระจายสินค้าเกิดขึ้นที่โคราช มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าพร้อมทุกด้าน อุตสาหกรรมต่อเนื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จะเป็นทางเลือกใหม่ในการขนส่งข้าวของเขาไปยังท่าเรือแหลมฉบังในอนาคต
นอกจากว่าเราเนี่ยจะไปมองถึงว่าการขนส่งทางรางมันสามารถที่จะประหยัดต้นทุนแล้วนะครับเราต้องไปมองต่อไปว่า แล้ว การขนส่งสินค้าเนี่ยมันจะต้องมีหับมีคอนเทนมี container yard ซึ่งจะต้องมีการรองรับ อย่างเช่นนะครับผมไม่ยอมให้ฟังเลยก็คือ สถานที่มันต้องมีความใหญ่โตพอสมควรเพราะอะไรครับเพราะจะต้องรองรับกับการที่รถสิบล้อจำนวนมหาศาลเราไม่ได้มองถึงว่าเฉพาะสินค้าในจังหวัดนครราชสีมาเรามองถึงสินค้าในภาคอีสานนะครับจังหวัดต่างๆเนี่ยการที่จะขนสินค้าเนี่ยไปยังแหลมฉบังเนี่ยแทนที่จะต้อง ขนเป็นเที่ยวต่อเที่ยวซึ่งมันจะทำให้ต้นทุนเราสูงเนี่ยเราวิ่งมาถึงหับสมมุติว่าจังหวัดนครราชสีมาเป็นหับหับหนึ่งนะครับเราส่งสินค้าจากจังหวัดต่างๆมาที่ container yard ถ่ายสินค้าเข้าไปยังคอนเทนเนอร์หรือไปบรรทุกคอนเทนเนอร์มาเลยนะครับแล้วก็ยกคอนเทนเนอร์นี้ขึ้นไปยังรางรถไฟยังแคร่รถไฟแล้วก็เดินทางต่อไปมันจะเกิดความประหยัด
จากเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนจากถนนมาสู่รางมากขึ้นในอนาคต อีกทั้งเชื่อมโยงระหว่างเมืองจากโคราชไปสู่จังหวัดในภาคอีสานตอนล่าง ขยายช่องทางจราจร สี่ เลน จะทำให้คนภาคอีสานตอนล่างมีโอกาสมากขึ้นในการทำธุรกิจ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของตนในอนาคต ด้วยศักยภาพของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ และการคมนาคมขนส่ง เป็นชุมทางสำคัญของการเดินทาง และการขนส่งไปสู่จังหวัดอื่น ๆ ในภูมิภาค การเคลื่อนย้ายของคนที่จะมาที่โคราชมากขึ้น ด้วยระบบเดินทางใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง ทั้งรถไฟความเร็วสูง และขึ้นรถไฟรางคู่ที่จะมายังโคราช โครงการออกแบบการขนส่งมวลชนในตัวเมืองเทศบาลนครนครราชสีมา ในมุมคิดของสุรวุฒิจึงเกิดขึ้น เพื่อรองรับการเติบโตของเมือง และปริมาณนักท่องเที่ยวที่จะมีมากขึ้น
นั้นสิ่งที่ผมมองต่อนะว่าเช่นมาจากกรุงเทพมาถึงโคราชนะฮะชั่วโมงครึ่ง จากระบบขนส่งหลักรถไฟความเร็วสูงแต่จะเข้าโคราชอีกชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนี่ผมว่ามันก็ก็ไม่น่าจะ สมบูรณ์แบบถ้าระบบที่เราว่านะครับพอลงรถไฟความเร็วสูงมาใช้ระบบนะฮะ เค อาร์ ที ของโคราชนะครับเชื่อมต่อเข้าเมืองนะฮะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีผมว่าระบบนี้ฮะจะจะทำให้โคราชเนี่ย เจริญขึ้นแล้วก็คุณภาพชีวิตในโคราชนี่ดีอย่างแน่นอนตอนแรกเราคิดกันอยู่แล้วนะฮะว่าเราเราอยากจะมีระบบขนส่งมวลชนในพื้นที่ซึ่งผ่านโรงเรียนต่างๆในโคราชนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยโรงพยาบาลต่างๆนะครับเป็นเป็นเป็นเฟสไปนะฮะซึ่งก็ครอบคลุมพื้นที่ คนถือว่าประชากรหลักนะฮะอยู่ในเส้นนี้อยู่แล้วและเมื่อมีรถไฟความเร็วสูงของเราของทางรัฐบาลมานะฮะผมเลยมองว่าเป็นการเชื่อมต่อซึ่งสมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะดังนั้นระบบนี้ก็เหมือนกับว่ามาปุ๊บนะฮะแล้วก็เหมือนกับพร้อมกันทันทีนะฮะ
การคมนาคมขนส่งที่รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพการขนส่งสูง จะทำให้โคราชเป็นมหานครแห่งการท่องเที่ยว อุตสาหกรรม และเกษตรกรรม ระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งทางถนนและระบบรางใหม่ ที่จะส่งตรงไปยังโคราชในอนาคต ทำให้นายกเทศบาลนครนครราชสีมา มองเห็นการเติบโตของเมืองโคราชในหลากหลายมิติ
โคราชวันนี้เป็นประชากรหรือมีพี่น้องประชาชนเนี่ยค่อนข้างมากแล้วรถไฟความเร็วสูงนะครับก็เป็น feeder หลักที่จะมาให้คนอีสานนะครับกระจายต่อไปเช่นบางท่านอาจจะไม่ได้ลงโคราชบางท่านอาจจะไปชัยภูมิไปบุรีรัมย์ไปสุรินทร์ต่อนะครับเราต้องมีระบบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่เขาจะส่งเขาไปที่ท่ารถบขสนะครับแล้วก็ไปต่อทางรถโดยสารเพราะเมื่อความเจริญนะครับจากส่วนกลางมาลงที่โคราชเป็นศูนย์กลางนะฮะนะศูนย์กลางโคราชโคราชนี่เชื่อมทั้งอีสานเหนืออีสานใต้นะฮะแล้วนะครับถ้าเกิดว่าระบบขนส่งมวลชนของเรามาถึงนะครับการกระจายตัวมาถึงผมมั่นใจว่าโคราชเนี่ยเติบโตได้อย่างแน่นอน
เขาบอกว่าระบบขนส่งมวลชนที่ถูกออกแบบขึ้นให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของเมือง โครงข่ายรถที่เชื่อมต่อกันจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้สะดวกด้วยเส้นทางใหม่เพื่อรองรับการเดินทางภายในเมืองโคราช อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวได้มากขึ้น
ถ้าเรามีโอกาสทำงานร่วมกันนะครับความหมายคือนะครับท้องถิ่นนะฮะก็ผลักดันโครงการนี้นะครับแล้วก็ส่วนกลางเนี่ยช่วยนะครับในการดำเนินการคู่ขนานกันผมมั่นใจนะครับว่าความเชื่อมต่อของโครงการเนี่ยฮะแล้วก็จะเป็นเมืองตัวอย่างเมืองหนึ่งนะครับในประเทศไทยที่เป็น ไม่ใช่กรุงเทพที่มีระบบขนส่งมวลชน ที่เชื่อมกับโครงสร้างหลักนะฮะดังนั้นนะครับความเป็นอยู่ของคนหรือคุณภาพชีวิตก็จะปรับไปอย่างแน่นอนครับผม
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะต้องดีใจมากๆครับเพราะถ้าเกิดว่าระยะทางของการเดินทางเนี่ยนะครับล่นระยะเวลาคือเราไม่ได้คงไม่ได้ล่นระยะทางมากนักนะแต่ล่นระยะเวลาในการเดินทางเพราะฉะนั้นคนที่จะไปท่องเที่ยวเนี่ยสามารถนะที่จะใช้เวลาในการท่องเที่ยวนานขึ้นแล้วก็มากขึ้นในพื้นที่ที่เขาต้องการที่จะไปเที่ยวถึงนะอย่างเช่น ถ้าลงที่ปากช่องได้นะครับการที่จะเดินทางสู่มรดกโลกเขาใหญ่เนี่ยนะก็จะง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็การเดินทางกลับสเกจดวลในการที่จะเดินทางทุกอย่างจะแบบจะง่ายไปหมดนะฮะ
ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงข่ายคมนาคมเพื่ออนาคตของภาคอีสานตอนล่าง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางของประชาชน และการขนส่งสินค้า เพื่อความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยว เกษตรกรรม อุตสาหกรรมอย่างเป็นโครงข่าย จะสร้างโอกาสใหม่ และรายได้ใหม่ให้กับคนในท้องถิ่นมากขึ้น ถือเป็นโอกาสทองของคนอีสานที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าปัจจุบันและในอนาคต
คิดเพื่อโลก